ครัว คนป่วยพยายาม
มาวิเคราะห์หวยลาวกันนะคะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะแต่จับผิดเฉยๆงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันเข้าเบิ้ลหน้า แปดแปดเจ็ด กับแปดเก้า หกเป็นเก้า จับผิดนะฮะ แต่มันเข้าอยู่ เข้าอยู่เนาะ เข้าแปดเจ็ดกับแปดเก้าไม่ได้จับสามตัว ไม่ได้จับสามตัวงวดนี้ลองมาดูกันใหม่ เนาะ วันนี้มีสิทธิ์เบิ้ลเนาะเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าเนาะ ลืมเขียนเก้าเก้า เอ๊ะ ไม่รู้หวยลาวเขาเอา อันไหนเป็นเลขล่างอ่ะ มันไม่มันไม่ตรงกันน่ะ คือ บางเจ้าก็ บางที่ก็ออกแปดเก้าบางที่ก็ออกเก้าแปดบางที่ก็ออกเก้าเก้างงงงงงมากเลยกับเลขล่าง ไม่รู้ยังไง ก็ตามเก้าเก้า เก้าเก้า เราอย่าลืมหกนะคะ นี่ แล้วมันก็มาชนสูตรนี้เนาะ เอ่อแปดหนึ่งลืมแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดศูนย์เด่นแปดศูนย์ แปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ นี่ ลองจับห้าตัวไว้ไม่รู้จะเข้าป่ะเนาะ ลองจับแบบนี้ไว้ ลองจับแบบนี้ไว้ไม่รู้จะเข้าไหมเนาะเนี่ยแบบนี้เนาะ เรามาวิเคราะห์กันเฉยๆเนาะลองมาดูผลกันว่า ลองมาดูผลกันว่ายังไง ใครที่ลองใครที่ จะเรียนสูตรนะคะไม่ไม่ยากค่ะ ถ้าเลขมันออกมาแบบเนี้ยเบิ้ลแบบเนี้ย คุณก็ ลบมันก็จะได้ศูนย์ เอา เก้าลบเก้าได้ศูนย์เก้าลบแปดได้หนึ่ง ถ้าจะบวกมันก็ได้สิบแปดใช่ไหมนี่มันได้สิบแปดมาแล้วนะมันก็จะมีหนึ่งแปดเห็นไหมแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดบวกแปดได้สิบหกมันก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งหก นะคะ แล้ววิธีจับดึง จับก็คือจับแปดแปดเนี่ยแหละแปดแปดลดแต้มลงมาหน่อยเจ็ดเจ็ด เอาหนึ่ง กับหนึ่ง เอาเอ่อสิบหกแล้วก็แปดลบ แปดลบเจ็ดได้หนึ่ง แปดบวกแปดได้สิบหก ก็จะเอามาบวกกันอีกทีหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดหนึ่งบวกหกได้เจ็ดมันจะได้เบิ้ลเห็นไหม อันนี้ หนึ่งเราดึงเก้านี้มาเอาดึงเก้านี้มา ก็จะเป็นหนึ่งเก้า เก้าลบแปดได้หนึ่ง มันก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเราก็เอามาลบอีก ลบอีกทีเอาหนึ่งลบเก้าได้แปดหนึ่งลบเก้าได้แปดเห็นไหมมันก็จะได้แปดแปดมันเบิ้ล มันมีสิทธิ์เบิ้ลนะ งวดนี้ มีสิทธิ์เบิ้ลนะคะ ไม่งั้นก็เรียงพี่น้องเนาะอย่าง เจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ยแปดเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยเนาะ เจ็ดเก้าเก้า นี่ จับตรงนี้ก็ได้เนาะจับตรงนี้ก็ได้ แปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบินเลขตรงนี้เนี่ย ก็ได้อันนี้สูตรดั้งเดิม นะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมเนาะลองไปวิเคราะห์ดูใช้วิจารณญาณด้วยนะคะเป็นการคิดสูตรเลขง่ายๆนะคะลองไปทำดูเนาะ ทำได้ทุกหวยนะ หวยหวยรัฐบาลก็ไปคิดแบบนี้ได้นะ คิดได้เหมือนกัน นะคะ มันก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างตามธรรมดานะเลขมันก็จะไม่เข้าเป๊ะๆทุกงวดหรอก เนาะโอเคจ้า